I came for blood, your days are done. I came to win, you came to run.
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะฮะก็อยู่กับ Channel ไซโคงของเรานะครับ Channel ที่ตอบโจทย์ของบอลทุกท่านมีเนื้อหาสาระครบจบที่นี่ทีเดียวนะครับวันนี้อยู่กับโกอามเช่นเคยนะฮะกับทีเด็ดบอลบอลสเต็ปสูงต่ำวันนี้นะฮะก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความดีใจกับสมาชิกในครอบครัวและก็รวมไปถึงด้านของสมาชิกที่คอยติดตามทางหน้า YouTube ด้วยเช่นกันนะครับก็สำหรับสามคู่ที่วางจัดให้กันในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะก็เข้าไปถึงสองคู่ด้วยกันนั่นเองนะสูงสองแล้วก็ต่ำหนึ่งพลาดไปเพียงแค่คู่เดียวทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็ มิดเดิลสโบนั่นเองนะคู่นี้ก็มีสกอร์รวมกันสูงถึงสี่ประตูด้วยกันนะครับอย่างไรก็ตามนะวันนี้ก็คัดมาให้กันเช่นเคยนะฉะนั้นใครที่รู้มือความก็ตามมากันได้เลยนะครับก่อนอื่นนะต้องขอบอกเลยว่าท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกในครอบครัวของโกอามนะฮะก็เพียงแค่แอดไลน์เข้ามาหรือสแกนบาร์โค้ดง่ายๆเท่านั้นนะครับก็ สำหรับในด้านของสมาชิกในครอบครัวนะฮะก็ไม่ต้องคิดวิเคราะห์ให้เสียเวลานะเพราะว่าโกอามเองจะ มีในเรื่องของทีเด็ดตัวเต็งตัวเน้นแล้วก็รวมถึงด้านของตัวคู่ วี พี แล้วก็สเต็ปด้วยเช่นกันนะก็จะมีให้การตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับและสำหรับในของค่ำคืนนี้เองนะฮะก็คัดมาให้การเหมือนเช่นเคยนะสามคู่เน้นๆต้องบอกว่าฟุตบอลเองก็ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวสำหรับในวันนี้นะครับก็มีด้านของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะบุนเดสลีกา กันโชเชตรีแล้วก็ลาลิกาสเปนรวมไปถึงก็ลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็แชมเปี้ยนชิพอังกฤษอีกหนึ่งคู่นั่นเองนะฮะโอ้โหต้องบอกว่า มีเพียงอย่างละคู่เท่านั้นเองวันนี้คัดมาสามคู่เน้นๆให้การเหมือนเช่นเคยนะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเข้าอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของคู่แรกนั้นนะเราไปกันทางด้านของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะฮะเอาบวกจากเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์บีไลป์ซิกนะคู่ที่สองเป็นทางด้านของศึก กันโชเซราตรีนั่นเองนะฮะโบโลญญาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโตเรโนและคู่สุดท้ายของเราก็เป็นทางด้านของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะไบรตันเองจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนั่นเองนะครับ เราไปดูในส่วนของคู่แรกก่อนเลยนะฮะก็เป็นทางด้านของเอาบวกเองจากเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไลป์ซิกคู่นี้เจ้าบ้านอยู่อันดับที่สิบสองของตารางนะฮะมียี่สิบเจ็ดแต้มเท่านั้นเองครับฟอร์มล่าสุดนั้นต้องบอกว่าก่อนลงสนามวันนี้ มีตัวเจ็บที่ค่อนข้างเป็นผลต่อทีมสำคัญพอสมควรนะกองกลางอย่างคริสเตียนยาคิดนั่นเองนะครับที่มีการบาดเจ็บนะและก็แน่นอนว่าอาจจะต้องรอลุ้นเช็คความฟิตก่อนนะว่าถ้าเจ้าตัวลงไม่ไหวจริงๆนะสำหรับเกมนี้ก็อาจจะเป็นด้านของอาเนไมเออร์เองที่จะลงมาทำหน้าที่แทนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะก็มีข่าวดีให้ชื่นใจอยู่บ้างนะฮะเพราะว่าทางด้านของ ดิมิทริส จานูริสเองนะฮะก็ล่าสุดนั้นเพิ่งพ้นโทษแบนกลับมาแล้วนะก็ถือว่าเป็นบินวิงแบ็กซ้ายคนสำคัญเลยนั่นเองนะฮะก็คาดการณ์ว่าน่าจะได้ลงช่วยในเกมนี้นะครับส่วน key man หลักๆวันนี้นะฮะเกมรุกเองก็จะเป็นด้านของเอวิสเลสเบคานั่นเองนะที่จะมาร่วมกับทางด้านของอเล็กซิสโคสมอริสนั่นเองที่จะทำหน้าที่ร่วมกันนะคอย support อยู่ด้านหลังคอย ทางด้านของซามูเอลเอสเซนเดนะที่จะทำหน้าที่ลงรัสกอร์ในแดนหน้านะครับ สำหรับในส่วนฝั่งของทีมเยือนอย่างไลป์ซิกนะฮะตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สี่ของตารางนะฮะมีอยู่ สามสิบหกแต้มนั่นเองนะครับฟอร์มล่าสุดนั้นต้องบอกเลยว่า ถือว่ายังคงได้ความกลับมั่นใจนะกลับมาได้นะฮะเพราะว่าล่าสุดเองเพิ่งคว้าจาก สำหรับในส่วนฝั่งของทีมเยือนอย่างไลป์ซิกตอนนี้เองก็รั้งอยู่อันดับที่สี่ของตารางนะมีสามสิบหกแต้มฟอร์มล่าสุดนั้นก็ถือว่า ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะนัดล่าสุดก็คว้าชัยชนะได้อีกครั้งนะฮะในรอบสี่เกมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ แต่ว่าเกมล่าสุดนั้น ต้องเสียทางด้านของวิสลีย์ออบานนั่นเองนะที่ติดโทษแบนกองหลังตัวเก่งเลยนั่นเองนะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของนิโคลัสไซวัตนะที่จะลงทำหน้าที่แทนนะเช่นเดียวกับแดนน่านะก็มีแววว่าน่าจะกลับมาใช้ด้านของอิสโอเปนด้านะที่เกมล่าสุดนั้นก็นั่งเป็นตัวสำรองนะกลับมาควงแขนเล่นคู่กับทางด้านของเบนจามินเซโก้นะที่จะร่วมกันลงลาสกอร์ในเกมนี้นะครับ สำหรับในส่วนของคู่นี้นะฮะเจ้าบ้านอย่างเอาบุกเองก็ต้องบอกว่าผลงานนั้นอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเพราะว่าสามเกมหลังสุดนั้นก็ถือว่ายังเก็บสามแต้มไม่ได้นะแต่ถ้าว่า นับในลีกนะฮะต้องบอกว่าผลงานดีด้วยเช่นกันนะเพราะว่าห้าเกมหลังสุดนั้นพวกเขาชนะสามแล้วก็เสมอไปสองนั่นเองนะครับจึงมองว่าวันนี้นะฮะเจ้าบ้านเองก็ถือว่าผลงานในลีกก็ค่อนข้างทำได้ดีด้วยเช่นกันนะฮะแม้ว่าวันนี้ไลซิกจะเป็นผู้มาเยือนนะฮะก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะคว้าเก็บ คว้าชัยชนะเก็บสามแต้มในนัดนี้ด้วยเช่นกันเพราะว่าฟอร์มนั้นต้องบอกว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะห้านัดหลังสุดนั้นพวกเขาเองก็ เก็บชัยชนะไปเพียงแค่สามเกมเท่านั้นนะฮะแล้วก็แพ้ไปถึงสองเกมฉะนั้นคู่นี้นะถ้ามองรวมๆแล้วกูอามองว่าศักยภาพนั้นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะพอๆกันเลยนะก็มีโอกาสเหมือนกันที่ทั้งคู่นั้นจะเปิดเกมรุกฉะนั้นคู่นี้มองไม่พลาดนะฮะกูอามมองว่าขอเชียร์มีโอกาสที่จะเกิดสกอร์สูงในเกมนี้อย่างน้อยก็ สองถึงสาม ประตูขึ้นไปนั่นเองครับ สำหรับในส่วนของคู่ที่สองเรานะก็เป็นทางด้านของโบโลญญาทีมอันดับแปดของตารางนะจะเจอกับทางด้านของทีมอันดับที่สิบเอ็ดของตารางอย่างโตริโนนั่นเองนะครับคู่นี้เจอกันที่สนามสตาดิโอเรนาโตดันดาร่านั่นเองนะฮะเวลาตีสองสี่สิบห้านั่นเองครับ จะว่าอย่างโบโลญญาเองนะตอนนี้เองก็รั้งอยู่ที่แปดของตารางมีสามสิบแปดแต้มนั่นเองนะฮะฟอร์มล่าสุดนั้นต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะเพราะว่าห้าเกมในลีกหลังสุดนะต้องบอกว่ายังไม่แพ้ให้กับทีมใดด้วยนะความพร้อมวันนี้ก่อนลงสนามเองก็มีตัวเจ็บหน้าเดิมๆนะแล้วก็รวมไปถึงด้านของ โรเลนโซ เดซิเวนตี้ด้วยเช่นกันอาจต้องรอเช็คความฟิตก่อนนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นแบ็คขวาตัวเก่าเลยนะก็มีอาการบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะแล้วก็มีข่าวดีวันนี้นะจะได้ทางด้านของริคาโด ออโซลินีนะก็หายเจ็บกลับมาแล้วนะก็น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงในเกมนี้ด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้น key man หลักๆวันนี้นะฮะก็จะ เป็นทางด้านของมิดฟิลด์ตัวรุกนะโจวานนี่ฟาเบียนนะฮะจะคอยปั้นเกมร่วมกับทางด้านของดานเอนดอยแล้วก็เมชมินโดมิงเกสนั่นเองนะฮะที่จะสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างซานติเอโกคาสโตนั่นเองที่จะทำหน้าที่ลงรัสกอร์ในเกมนี้นะครับ สำหรับส่วนฝั่งของทีมอย่างโตเรโน่นะฮะก็ตอนนี้เองก็รั้งอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางนะฮะก็มี ยี่สิบแปด แต้มเท่านั้นนะครับผลงานล่าสุดนั้นนะฮะก็ต้องบอกเลยว่า เจ็ดเกมที่ผ่านมานั้นถือว่ายังไม่แพ้ให้กับคู่แข่งเลยนะถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะแต่ว่าก็เสมอไปถึงหกเกมด้วยกันนะฉะนั้นสภาพความพร้อมนี้ก่อนลงสนามเองก็จะขาดกองกลางตัวหลักเลยนะอย่าง ซามูเอล เรริซี่นั่นเองนะฮะที่ติดโทษแบนนะครับในขณะที่ตัวเจ็บเองก็มีหน้าเดิมๆด้วยเช่นกันนะและยังต้องรอเช็คความฟิตทางด้านของอีวาน อิริสนะและก็อาเดียงตาเมเกสนั่นเองนะฮะ ซึ่ง ต้องบอกว่าก่อนเกมอีกสองรายเพียงแค่เท่านั้นเองนะฉะนั้น key man หลักๆวันนี้ที่เราจะได้เห็นนะฮะก็จะเป็นทางด้านของมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างเรนติโน ลาซาโรนะนิโคโรวาลาซิตแล้วก็ยานคาราโมนั่นเองที่จะคอยสร้างสรรค์เกมร่วมกันนะสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างเชดำที่จะทำหน้าที่ลงรัสกอร์ในเกมนี้นะครับฉะนั้นคู่นี้ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นอย่างโบโลญญาเองนะฮะผลงานในบ้านของพวกเขาถือว่าทำได้ค่อนข้างดีห้าเกมหลังสุดนั้นเก็บชัยชนะไปถึงสามเกมด้วยกันนะส่วนด้านของทีมเยือนอย่างโตเรโน่เองผลงานนอกบ้านห้าเกมหลังสุดก็ถือว่าทำได้ดีด้วยเช่นกันนะเพราะว่ายังไม่แพ้ให้กับทีมไหนเลยฉะนั้น วันนี้โกอามองว่าผลงานค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะฮะและก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะเจ๊าจืดกันด้วยฉะนั้นคู่นี้ขอเชียร์ว่ามีโอกาสนะฮะที่จะเกิดสกอร์ต่ำในเกมนี้ไม่น่าเกินสองสกอร์นั่นเองครับ ไปต่อที่คู่สุดท้ายของเรานะฮะก็เป็นทางด้านของศึกพรีเมียร์ลีกนั่นเองไบรตันทีมอันดับสิบของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของทีมอันดับสี่อย่างเชลซีนั่นเองนะฮะคู่นี้เจอกันที่สนามอาร์เม็กซ์สเตเดียมนะเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ เจ้าบ้านไบรตันนะตอนนี้เองรั้งอยู่อันดับที่สิบของตารางนะมีสามสิบสี่แต้มผลงานล่าสุดเองนั้นต้องบอกว่าเพิ่งจะเปิดรังนะฮะเอาชนะทางด้านของเชลซีมาหมาดๆเลยในทางด้านของศึก เอฟ เอ คัพเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองครับความพร้อมวันนี้นะฮะก่อนลงสนามเองก็จะไม่มีด้านของลูอิสดังนะประกันหลังตัวหลักเลยที่มีการบาดเจ็บจากแมตช์ล่าสุดนั่นเองนะสมทบกันด้านของเจสันสตีลนะเฟรดดี้คาดิโอครุสแล้วก็อีกองฮูริโอนะดูไปได้ของเจมส์มิลเนอร์โซโลมอนมาสเปอร์วิสเอนตูปินยาแล้วก็แม็กซ์วินเฟอร์นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าเป็น เหล่าบรรดา ตัวเจ็บที่หน้าเดิมๆแล้วก็ถือว่ามีผลต่อทีมค่อนข้างเยอะพอสมควรฉะนั้น key man หลักๆที่เราจะได้เห็นในวันนี้นะฮะก็จะเป็นทางด้านของ เซาเปโดนะที่จะออกสตาร์ทยืนหน้าเป้ารัสกอนในเกมนี้นะครับแล้วก็สามกลางรุกนั้นจะเป็นด้านของยานกูบามิเตนะฮะจอร์จิเนโอรุสเตอร์และก็ทางด้านของคาโอรุมิโตมะนั่นเองนะฮะเป็นสามประสานกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับในส่วนฝั่งของทีมเยือนอย่างเชลซีนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เองก็รั้งอยู่อันดับที่สี่ของตารางนะฮะมีอยู่สี่สิบสามแต้มนั่นเองนะครับ ความพร้อมล่าสุดนั้นต้องบอกว่าเพิ่งจะบุกไปพ่ายกับทางไบรตันมานะฮะในศึกด้านของ เอฟ เอ คัพมาช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับก่อนลงสนามวันนี้นะฮะก็ไม่มีด้านของมัสเคยูนะโรเมโอราเวียโอมารีแคลริแมนนะฮะเวสลีย์ฟอฟาน่าเบอร์นัวบาเดซิลนั่นเองนะฮะต้องบอกว่าเป็นเหล่าบรรดาแข้งเด้งที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับก็รวมถึงด้านของ ใครอ่ะ มิคาโดมูลิกด้วยเช่นกันนะที่ต้องบอกว่าติดโทษแบนยาวเลยนะก็คาดการณ์ว่าเกมนี้นะฮะกุนซืออย่างมาเรสกาเองก็น่าจะจัด key man หลักอย่างคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะออสตัสยืนหน้าเป้ารัสกอร์ในเกมนี้นะครับแล้วก็มีด้านของโดนี่มาดูเอเก้นะโคพาวเมอร์แล้วก็เจดอนซันโชเองที่จะทำหน้าที่คอย support อยู่ด้านหลังนั่นเองนะฉะนั้นคู่นี้นะฮะก็ ต้องบอกเลยว่าเจ้าบ้านอย่างไบรตันเองก็ถือว่าค่อนข้างที่จะได้เปรียบพอสมควรนะฮะก็เล่นในบ้านด้วยโอ้โหในนัดล่าสุดนั้นก็เก็บชัยชนะมาก่อนด้วยต้องบอกว่ามีความมั่นใจอยู่แล้วนะฮะก็อาจจะเป็นบอลถ้วยนะสำหรับที่พวกเขาชนะมาแต่พวกเขาเองก็จัดเต็มด้วยขุมกำลังหลักที่ค่อนข้างจะโอ้โหเหมือนในพรีเมียร์ลีกเลยนะก็เชื่อว่าทีมนี้อย่างเชลซีวันนี้นะฮะก็กดดันพอสมควรนะฮะจากสถิติในฐานะ ทีมเยือนที่ต้องบอกว่าหลังนัดที่ผ่านมาทุกๆรายการนั้นก็ค่อนข้างที่จะย่ำแย่พอสมควรนะเพราะว่าห้าเกมหลังสุดนั้นก็ แพ้ไปถึงสามแล้วก็เสมอสองนั่นเองนะฉะนั้นการมาเจอกันวันนี้นะฮะต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะมีการปรับเปลี่ยนทัพแล้วก็น่าจะทำการบ้านมาค่อนข้าง ดีพอสมควรฉะนั้นคู่นี้โกอามบอกว่าน่าจะเปิดเกมรุกใส่กันอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นคู่นี้ โกอามเองขอเชื่อว่ามีโอกาสนะที่จะเกิดสกอร์สูงในเกมนี้อย่างน้อย สองถึงสาม ประตูขึ้นไปนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากไปด้วยนะสำหรับสามคู่ที่คัดมาให้กันวันนี้นะก็สูงหนึ่งคู่ต่ำหนึ่งคู่และคู่สุดท้ายก็สูงด้วยเช่นกันฉะนั้นใครที่รู้รู้มือกันอยู่นะฮะก็ตามมาเชียร์มาให้กำลังใจโกอามได้เลยนะครับฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เป็น เข้าร่วมเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกับโกอามนะก็เพียงแค่ add ไลน์เข้ามาหรือจะสแกนบาร์โค้ดง่ายๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกันเหมือนเช่นเคยนะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานไซโค้งแล้วก็โกอามเองได้ทำงานกันต่อไปด้วยสำหรับนี้ขอกราบขอบคุณสำหรับการติดตามนะลาไปก่อนสวัสดีครับ